เกษตรนี่ก็ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็ทิ้งต้องให้น้ำเขาและน้ำก็ไม่ใช่ว่ามาเองตามฝนไม่มีหน้าฝนหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำฉะนั้นเนี่ยต้องทำความรู้จักกับเขา ตอนที่ผมทำงานอ่ะผมตื่น6 โมงเช้าตอนนี้ผมไม่มีงานทำเกษียณผมตื่นตี 5อยากได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น6 โมงถือถ้วยกาแฟมาแล้วก็เดินตามสวน ตอนเช้าเก็บไข่ดูนกดูอะไรไปเรื่อยๆ ผมว่าเขาอยู่ความสุข ชีวิตที่อเมริกาส่วนมากก็ตัวใครตัวมันไปตั้งแต่อายุ17ไปเรียนถ้าเสร็จแล้วก็ได้งานที่นู่นเลยทำไอที ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องธรรมชาติมากเท่าไหร่มีโอกาสเกษียณก่อนอายุนิดหนึ่งเราคิดว่าโอเคงั้นเราอยู่ไงดีเราไม่ใช่คนอยู่นอกเมืองเราเป็นคนอยู่ในเมืองตลอดตอนนั้นกลับมาอยากจะหยุดละอยากจะพักละพ่อแม่ก็บอกว่าเรามีสวนนะมีที่นะเป็นคน outdoor อยู่แล้วแล้วก็อยากกินอะไรก็ปลูกอยากทำอะไรก็ทำผมเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยอยากจะปลูกอะไรที่อยู่ในเมนูเรามันก็ง่ายกว่าเราทำอะไรด้วยตัวเองนะฮะไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเขา พยายามจะมองอนาคต3 ปีเราอยากเป็นอย่างนี้5 ปีผมอยากจะเป็นอย่างนี้10 ปี70เนี่ยผมยังไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> แต่ก็แพลนไว้ว่าก็คงจะอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันง่ายดีถ้าปลูกได้ก็ปลูกถ้าเหลือก็ให้คนอื่นหรือว่าแบ่งกันหรือแลกกัน ถ้าเหลือมากก็ขายไม่มีอะไรทิ้งทุกอย่างมีประโยชน์หมดก็ตอนนี้ผมก็เลยมีอะไรเหลือๆผมก็แบ่งให้ไก่ <laughs> หรือแบ่งให้วัววัวชอบกินกล้วยชอบกินสับปะรด เพื่อนเขาถามว่าโอ้โหผมไม่มีหรอก17 18 ไร่อ่ะผมจะทำคุณได้ยังไงบอกโอ้ยคุณอยู่คอนโดก็ทำได้ใช่ไหมฮะไอเดียคือว่าพืชเนี่ยเขาต้องการแสงแค่วันละ2 ชั่วโมงแล้วคุณอยู่คอนโดคุณคิดสิว่า2 ชั่วโมงของคุณอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะแล้วจะปลูกอะไรที่อยู่คอนโดเนี่ยอย่างผมเอาโรสแมรี่มา ก็เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ชอบน้ำแล้วก็เขาไม่ชอบแดด ผมก็วางครั้งแรกก็วางไว้ตรงนู้นเลยนะ ก็เลยตอนหลังก็เริ่มเรียนรู้เข้ามาว่าโอเคพืชผลไม้หรือว่าต้นไม้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันหมดฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไรเราอยู่กับโลกเราจะเปลี่ยนโลกให้มาอยู่กับเราคือว่าถ้าเขาอยู่ของเขามานานแล้วเนี่ยต้นไม้ต้นพวกนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดมาเขาอยู่ของเขามานานแล้วเราก็ต้องพยายามเข้าใจเขาว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้น้ำน้อยเขาอยากได้แสงเขาอยากได้อะไรเราเข้าใจเท่านั้นนะอยู่ที่ไหนก็ได้